สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับชินามอนจัง Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft เป็น texture pack ใหม่ เรารีวิวไปแล้วนะคะ ก็จะมาสอนโกงใน MCPE Master นะคะ โกงง่าย ง่ายกว่าโกง Minecraft ธรรมดาดูกันเลย อาจจะ lag นิดนึงนะ ถ้าใครดูอันนั้นไม่ lag ก็ดีแล้วแหละนะคะ อย่างแรกก็ต้องเป็นของ MCPE Master นะคะ ให้เข้าไปตรงนี้ค่ะ แล้วก็ ตอนแรกมันจะเข้าที่ Player นะคะ ให้กดเราสามารถเลือกเป็นไฟล์ได้นะคะ เสร็จแล้วในโหมดนี้เราก็สามารถบินได้ อ่ะ เจ๋งใช่ไหมล่ะ ก็ปรับไฟล์ off นะคะ แล้วกดที่ค่ะ กดเป็น Creative เลยนะคะ สมมติว่าเราอยากได้บล็อกไม้แล้วกันนะคะ บล็อกไม้ก็หาบล็อกไม้เลยค่ะ หาบล็อกไม้ไปเรื่อยๆ แต่อันนี้จะเป็นของรุ่นเก่านะคะ ไม่ใช่ของรุ่นใหม่ อยากได้บล็อกไม้ขาว 5 อันใช่ไหมคะ กดอันนี้ กดอันนี้ 5 อันใช่ไหมคะ นี่ก็จะได้ 2 อัน ได้มา 2 อันเลยใช่ไหมคะ เสร็จแล้วสมมติต้องการไม้ 10 อันนะคะ มันจะทดแทนมาให้ 5 อันนะคะ อย่างละ 5 ให้กดที่เดิมเลยค่ะ แล้วกดเป็น Survival ค่ะ สามารถเปลี่ยนเป็น Day and Night ได้เลยนะคะ เอาโทษที โทษที sorry นะ ทำผิด เห็นไหมคะ เก็บแล้วเราก็จะได้ 2 อัน แปลกไหม บางคนอาจจะมึนหัวนิดนึง ก็จะได้ไม้มา 2 อัน วางบล็อกเดียวได้มา 2 อัน เข้าใจปะคะ แล้วก็วางต่ออย่างเงี้ย ประมาณนี้นี่แหละ ส่วนดำถ้าใครจะโกงอาวุธอย่างนี้นะคะ เนี่ย ถ้าใครจะโกงอาวุธนะ ก็กดที่ MC Master เหมือนเดิมนะคะ กดเกม กด Creative นะคะ สมมติว่าอยากได้ อะไรดี อยากได้ ดาบไม้อะ อยากได้เฮ้ยอยากได้ดาบไม้อะ แล้วก็อยากเลี้ยงหมาให้มันมีชื่อด้วย อะไรประมาณนี้นะคะ กด แบบนี้แล้วก็กด add view เลยค่ะ กดกระดูกด้วยนะ กระดูกอยู่ไหน กระดูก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 คนละเพลงละคนละเพลง กระดูกน่าจะอยู่อันแรก ใช่จริงๆ สอนเปลี่ยนชื่อหมาด้วย อุ้ยจะมืด แล้วเวลาจะเปลี่ยนมืดก็กด day นะคะ กด night แล้วก็ day ค่ะ ถ้ามันเย็นๆนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วกด MC Master เป็น Survival ค่ะ เราก็จะมีดาบไม้ตามที่เราต้องการแล้ว ชื่อว่า อันนี้เป็น Texture Pack ชื่อว่า Dandelion นะคะ น่ารักนะ แล้วก็นี่ ถ้าใครอยาก นี่ กดนี่นะคะ กดนี่ ปาวุบกด ไม่ต้องกดอันนี้นะคะ เขียนชื่อตามที่เราต้องการเลย ชื่อ อย่างชื่อออมแล้วกัน ก็ชื่อของม่อนเนี่ยเลย OM ออม ดอน เดี๋ยวให้กด repair ใหม่ แป๊บนึงนะ